สวัสดีครับผมร้าน Smile IT Service ช่างเอ็กนะครับก็วันนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผม iPhone 7 Plus ครับผม
หรือวันอาทิตย์
ลูกค้ามาในอาการแบตเตอรี่ค่อนข้างเสื่อมแล้วครับผม อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมลองกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับผมนี่ก็แบตเตอรี่เก่านะครับ
ก็มีนะครับใครอยากจะได้100
แบตเตอรี่เริ่มบวมแล้วครับอาการแบตเตอรี่หมดเร็วสังเกตง่ายนะครับผม ลองใช้งานดูครับก็จะมีอาการแรกๆก็คือชาร์จเต็มเร็วมากเลยครับผมแต่ใช้ก็หมดเร็วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็คือจะเป็นอาการของแบตเตอรี่เสื่อม บางที 10% ชาร์จแป๊บเดียวขึ้นมา 70 75 แต่พอใช้ปุ๊บหมดเลยแล้วจนเครื่องดับเนี่ยก็เป็นอาการของแบตเตอรี่นะครับผม นี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับกลับใช้งานได้เหมือนเดิมครับผม
10 เมตร100 บาทปกติในเคาน์เตอร์ขาย290เราจะขาย100
ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมก็สามารถมาให้ทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนรอรับกลับเลยได้นะครับผมวันนี้ผม ก็ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด 7 สาขานะครับผมมี Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคครับผม Terminal Asok Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ไอฟิลประเวศนะครับผม ไอฟิลบางนาครับผมแล้วก็มี สาขาใหม่จันทบุรีนะครับผมในตัวเมืองครับลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาครับ สำหรับผมวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
100 บาท